สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนคลาสกันนะ ซึ่ง ขั้นแรกเนี่ยการเปลี่ยนคลาสได้จะต้องมีเลเวลทั้งหมด ห้าสิบเก้า ขึ้นไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาที่ เอ็น พี ซี เปลี่ยนคลาส ซึ่งมันจะมีอยู่หลายตัวทั่วไปตามเมืองเนี่ยแหละครับเออ แล้วก็กดคุยปุ๊บอ่าทีนี้ก็จะมีคลาสที่เราต้องการให้เลือกเปลี่ยนมา ก็คือ หก คลาสพื้นฐานนั่นแหละครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ โดยไม่มีเงื่อนไขแล้วทีนี้ พอเปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องของ skill skill เนี่ยจะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันก็จะเริ่มที่เลเวลหนึ่งกับบางอันที่ยังไม่เรียน แต่ก็มีบางตัวที่มันมาจาก อาชีพเก่าอยู่บ้างนะครับ เออ ก็ถ้าหากสมมติว่าผมอยากจะเล่นคลาสเปกัสซัสเนี่ย ก็มานั่งกดอัพ skill กันใหม่หมดเลย ประมาณนี้นะ เออ ก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ ปกตินะ ทีนี้ก็มีปัญหาหนึ่งก็คือ เนื่องจากเราเป็นคลาสใหม่เนี่ย อาจจะไม่รู้วิธีแบบการใช้ skill หรือจุดเด่นของมันสักเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ เออ ก็ลองลองดูลองลองอ่านครับ มันก็จะพอทำความเข้าใจได้บ้าง นะ มันไม่เหมือนกับที่ว่าเราเล่นมาตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วค่อยๆเก่งขึ้นอย่างนี้ก็จะพอเรียนรู้ step เรียนรู้ skill ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ จังหวะการใช้อะไรประมาณนี้ นะครับ อาจจะต่างกันไปบ้างในจุดนี้ ทีนี้ก็พยายามอัพ skill แบบควบๆมาก็ได้มั้ง ช่วงแรกก็คืออัพแบบนี้ก่อนครับ พยายามอัพเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อย หลังจากนั้นก็ถ้าหากไปลงดันใดดันหนึ่งแล้วเลเวลมันจะ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างพุ่ง มันก็เลือกอัพ skill ทีละอันไปทีหลังเลยก็ได้ ก็กดกด คือตอนแรกๆใช้ อี เอ็กซ์ พี น้อยมาก เมื่อเทียบกับเลเวลห้าสิบเก้าของเราแล้วนะครับ กด skill แรกๆก็ดีนะ เพราะว่าได้ใช้บ่อยหน่อย ทีนี้ก็คุยที่ เอ็น พี ซี เปลี่ยนคลาสอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้ที่ขึ้นตกใจเนี่ยเขาจะให้ชุดคอร์สประจำอาชีพขึ้นมานะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแล้วก็จะ ได้รับรางวัลจาก กิจกรรมภารกิจแนะนำนิดหน่อยสองอย่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มาดูชุดคอร์สอย่างที่เห็นว่าผมจะได้คอร์สเปกัสซัสมาแล้ว เออที่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะลองใส่ ทีนี้มัน ก็จะมี skill ประจำอาชีพที่ได้มาประจำคลาส นี่เดี๋ยวถอดชุดแฟชั่นออกก็เห็นว่าเป็นชุดคอสเปกัสซัสแล้วนะครับ ดูใกล้ๆหน่อย ทีนี้เนี่ย มาดูว่าเมื่อเรากลับไปเป็นคลาสเก่าเนี่ย skill ทุกอย่างเลเวลจะยังคงเดิมก่อนการเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตามความชอบของเรา แล้วก็ ทีนี้มีเทคนิคนึงก็คืออาชีพอื่นๆเนี่ย ก็แนะนำให้เปลี่ยนให้ครบหมดตอนแรกเลยก็ได้ เพื่อว่าจะเอาชุดคอร์สให้ครบ ชุดคอร์สพื้นฐานทั้งหมดหกชุดนะครับ ให้มันครบๆไปเลย นะ จริงๆตรงนี้ไม่ต้องมากดเรียนก็ได้นะครับ แต่ว่ากดเรียนไว้หน่อยก็ดี ก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ ก็จะได้ชุดคอร์สประจำอาชีพของเขามา ซิกนัท นะครับ ก็อย่างที่เห็นจะได้ปลดเป็นการปลดชุดคอร์สแบบฟรีๆไปเลยนะ เออ ยังไงก็ไม่ได้ลำบากอะไรอยู่แล้ว ทีนี้ก็เป็นดราก้อน ก็กดเรียนเรียนไปงั้นๆนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือเกมนี้เนี่ยกลายว่าเราจะสามารถเลือกเปลี่ยนคลาสไปมาได้ตามที่เราชอบไปนะ แบบเออเฮ้ยเราอยากเล่นเป็นตัวแท้งอยากดูว่าเฮ้ยดราก้อนเก่งไหมอะไรอย่างนี้ นะ ก็มาเปลี่ยนได้ทุกเวลาไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วครับ เพียงแค่มีเลเวลห้าสิบเก้าเท่านั้น นะ แต่ปัญหาเดียวก็คือการใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพ skill นี่แหละครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย อ่าโอ้โห รู้สึกว่า แอนโดรเมดา skill จะเยอะมากเหมือนกันนะ โอ้ย ฟินิก ก็ทีนี้ก็เป็นคอร์สสุดท้ายครบแล้ว ทีนี้ผมอยาก มาดูนิดนึง ทีนี้เนี่ยผมพอดีว่าผมต้องการจะเปลี่ยนเป็นเบกาซัสก็เลยว่าจะมาเริ่มเล่นอาชีพนี้กัน นะ เออแล้วก็ ดูนิดนึงเกี่ยวกับการเปลี่ยนคอร์สเนี่ย เราจะไม่สามารถเปลี่ยนชุดคอร์สหลักได้นะครับ อ่า ถ้าเป็นเปถ้าหากเลือกคลาสเปกัสซัสแล้วก็จะใช้ชุดคอร์สเปกัสซัสได้อย่างเดียวใช้พวกซิกนัสหรืออะไรไม่ได้ ยกเว้นว่าชุดคอร์สที่เราไปหามาเองอย่างเซอร์แพนอย่างนี้นะ มันก็จะกดเปลี่ยนได้นะครับแคมโลเอนเดลัสเอนเดนัสเออ นี่ก็จะกดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ยกเว้นคอร์สหลักเท่านั้นนะที่เราจะเปลี่ยนไม่ได้ครับ นี่ซีดากอนนี้ก็กดเปลี่ยนไม่ได้ ฮะก็ นิดนึงเพียงแต่ว่าความสามารถเรายังได้รับพลังจากชุดมันอยู่ ต่างกันตรงนี้นิดนึง แล้วก็ทีนี้มาดูวิธีการเก็บเลเวลช่วงแรกๆ แนะนำเลยว่าให้เข้า dungeon ไปร่วมแจมกับคนอื่นนี่แหละครับ ถึงเราจะไม่ค่อยเก่งมากแต่ก็อาศัย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากคนอื่น ถือว่าเกาะเขาไปนิดๆก็ได้ นะ ในช่วงนี้เนี่ยทางที่ดีเราควรจะเตรียมตัวในเรื่องของ skill ไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนคลาสมาใหม่ๆ กลายมาปาร์ตี้นี้มีแต่ <laughs> เปลี่ยนกษัตริย์หกคน แล้วก็เรื่องระบบ เอ ไอ skill ต่อเนื่องเนี่ย ถ้าหากเปลี่ยนคลาสมามันก็จะมีเซตไว้ให้อยู่สองอันปกติอยู่แล้วทุกๆทุกๆคลาสนะ ก็ลากมาเลย ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะเราไม่เข้าใจ skill เท่าไหร่ก็ กดใช้ combo ต่อเนื่องง่ายๆนี่ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยๆมาศึกษาเอานะครับ ก็ลองไล่อ่านดูระหว่างรอ เอาละคนพร้อมกันแล้วก็น่าจะเข้าได้ ช่วงนี้ก็อัดเข้าไปเต็มที่เลย เปิด อี เอ็กซ์ พี คูณ อันนี้ dungeon ที่ผมลงอยู่เป็น สิบสอง ปราสาทนะครับ พอดีว่าถึงเวลาเที่ยงพอดี ก็เลยลงได้ ก็เริ่มลองใช้ใช้ skill ไล่ๆกันไปนะ มันก็จะพอทำความเข้าใจได้บ้าง อืม ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเรียนรู้อาชีพใหม่ก็ ไม่ค่อยยากอะไรนะ รู้สึกว่าเออเมื่อกี้จะลืมเปิดเอฟเฟกต์ ถ้าไม่อะไรมากก็แนะนำให้ลองศึกษาเกี่ยวกับพวกตัว skill ดูนะครับ แล้วก็ skill บาง skill อาจจะยังไม่ได้ขึ้นมา ก็อาจจะต้องไปลากเพิ่ม สอง skill ล่างทีนี้ก็พอได้ อี เอ็กซ์ พี มาจำนวนหนึ่งแล้วก็กดอัปเกรดได้เลยนะ เพราะว่าเนื่องด้วยลง dungeon เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ อี เอ็กซ์ พี มันค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็ลองทดสอบ skill กันดูนิดนึง สำหรับคลาสเปกาซัสเนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับ ว่าโจมตีที่ต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมาก แถมยังแรงอีกขึ้นอยู่กับค่า moral ก็คือเป็นเกจขึ้นมา ไฟกระพริบเล็กๆนะทั้งหมด ห้า ดวงนะครับ ก็ใช้ท่าธรรมดาโจมตีแล้วก็ปิดด้วยท่าใหญ่ ตอน moral เต็มมันจะทำ damage ได้เยอะมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาสเปกาซัส ถ้ายังไงเดี๋ยวก็ ขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนเดี๋ยว